แม่นได้นี่ปู่เนาะ
เอาบ่แม่นว่า
ฮะ
ครับ
ให้เลขถืกแล้ว
เออ
ฮะ
ให้เลขถืกหลายเขา
มา
บ่ให้อยู่ติปู่
บ่ เขาหวงทางยาบ้าเขา
โอ้ ครับผม
โอ้
เขาไล่หนีมาวันที่ 10 12 หั่น
ครับผม ครับ ครับ
มากราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้องเอฟซีครับ กราบนมัสการ
โอ้
นำหาหลวงปู่จนพ้อ
ครับผม
เลิกปานใดก็นำหามาหา
เรียกว่าติดตามหาจนเจอนะครับเนาะ
ปู่นั่งกองพี่น้อง
ปู่นั่งกอง
ปู่นั่งกองครับเอฟซีครับผม หายากนะครับเนาะ
คือว่าเจอมาฮอดก็เจอดีละพี่น้องเอฟซี
นี่ครับ ซีครับผม
เพิ่นเอาเงินมาให้ติ
กองเก่ากองโบราณพี่น้อง
กองโบราณเนี่ยนะ มันบ่ปู่
กองโบราณ
ครับ
กองโบราณ
เป็นจังได๋ปู่คือได้นั่งกองปู่ ผีมาหาบ่
ผีมาหา
โอ้
มางวดแรกก็เจอเลยบ่ปู่
เจอแล้ว
โอ้
มา
อยู่บ้านหยังก็บ้านนั้น สำปะหลังนี่ มันมานั่งเอิกเลย
ฮะ
ผีมานั่งเอิกเลย
ผีนั่งเอิก
แม่น
โอ้
ได้จมคาถาหยังก็พุทโธธัมโมสังโฆออกจังออก
โอ้
โอ้
บ้านอยู่นะบ้าน
คือเก่ง
สำปะหันปะหังนี่
คือเก่งครับ นั่งเอิกพระเลยเนี่ย
มันหลายครั้งอะไรบ้านหยังกับบ้านอีกบ้านอ้อมกอนะ
โอ้
อ้อมกอทั้งบ้านดุงนั่น
ไปเรื่อยๆ ที่ปู่
มันก็ไป
เจอผีนั่งหน้าเอิกเลยบ่ปู่
แม่น
ปาดโธ่
ปาดโธ่
ปาดปาดปาด เฮ็ดจังได๋ค่อยลุกหนีจากปู่
ก็พุทโธธัมโมนี่แหล้ว
ถอยได้ที่ปู่
ถอยได้
ขอบคุณพระธรรมเป็นที่เพิ่งนี่แหละที่ปู่
แม่น
อ้อมกอก็แห้งเลยปู่ อ้อมกอก็เจอให้กันที่ปู่
ยุ่งก็แห้งคือกันปู่
นั่นนะ บ้านอ้อมกอนั่นละ
ครับ
โอ้
ข้างหนองนั่นละ
ข้างหนองเลย
แบกค้อนขึ้นมาใส่เลย
โอ้
แต่ว่ามันได้ทุบ บ่กล้าทุบ
โอ้ ผีอยู่หั่นน่ะ
แม่น
แสดงว่าปู่มองได้ มองได้แห้งๆ มองได้แข็งๆ นี่ปู่ไปอยู่มาเบิดแล้ว
เออ
โอ้ย เขาบุกเบิกเลยล่ะ บุกเบิก
โอ้
มันได้เป็นวัดหมด
โอ้ แห่งว่าที่แบกค้อนมาใส่นี่เป็นคนโบราณบ่ปู่ คือคน
คนโบราณนั่นล่ะ
คนโบราณ คนแปดศอกเนี่ย
แม่น
ปัดโธ่ เขาไล่หนีเลยวะติ เขาแบกค้อนมาไล่หนีบ่ปู่
แบกค้อนมามันไป แตะก่อนบ่ทันแตกเนาะวัดนั่น
ครับผม
สมัยปู่ดมมันน่ะ
ครับ
โอ้ แต่ว่ามาอยู่นี่บาดนี้ เขาแบกกองใส่บ่ปู่หรือว่าจังใด
อยู่นี่มีแต่บอกเลขแต่บ่ทันถืกดอก
เฮาก็งวดแรกบ่ปู่
บอก
เพิ่นกันถืกแต่หลวงปู่ทางในนั่นล่ะ ในศาลาน่ะ
ครับ
เอาไงว่าอยู่นี่ให้เลขแม่น
แม่น
ให้เลขแม่น
ออกมาหาปู่เลยบ่
ออกมาเลย
มาจากคนปูออกมา
ว่ามันสองบ่
เป็นผู้หญิงผู้ชายปู
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายละ
โอ้มานำกันเลยผัวเมียมานำกัน
ขึ้นจากน้ำบ่ปูหรือว่ามาจากทางใด
ขึ้นจากน้ำนี่ละ
โอ้ผีไพ่บ่เหรอ
โอ้โหปู
ผีหยัง
มาจังสิมีแต่สุดผีไพ่นะแม่นบ่ปู
แม่น
ขึ้นมาจากน้ำนี่
อยู่หุ่นก็ซอยคนเด้
โอ้
อยู่หนองหานหุ่น
ปูก็ซอยคนด้วยกัน
โอ้ยบ่ซอยก็ตายแล้ว
โอ้
ไอ้ว่า เขาไม่ยิ่งมาก แล้วมันงมหอยระบาดมันสิตายน้ำเลยลอยขมหวยเลยนะ
เออ
ก็ได้ดึงนึกไม่ไปเขาเนาะ
เออ
เขาเลยรอดเลยสิปู
เขาหลอด
โอ้แสดงว่าปูคนก็ซอยมาหลาย
เออ
แล้วพี่พอพี่ไพ่นี่บ่ได้ย่านบ่ได้เกรง
ไว้บ่ได้ว่าแต่ซ้ำนี่เนาะ
นั่น
อืม
จมคาถาก็ลุยลงน้ำ
ลุยเลยที่ปูป้าโท
โอ้
แต่ว่ามาอยู่นี่บัดไฮโซ
อืม
ให้โชค
มันมาจังไดเด้อปูบาดนี่
มาจังได๋
เว้ารายละเอียดให้ฟังดูบาดนี่
ฮะ
มาจังได
ก็มาทางนี้แหละมาทางตะวันตกนี่แหละ
ทางป่านี่
ครับ มายางมาบ่ปู
เอายางมานุ่งปะขาวมานั่นละ
โอ้นุ่งผ้าขาว
อืม
เครื่องผู้หญิงผู้ชายเลยบ่ปู
ผู้หญิงผู้ชายเลย
โอ้
ใส่สุดขาวมาเลยวะติ
ใส่สุดขาว
มาหาปูนี่ถามอีหยังปูเนี่ย
ก็มาอยู่จังไรโอ้ยก็มาโผดมาไผ่เนี่ยวัดนี่มันห่างมันโดนแล้วนะ
โอ้
โอ้
ผู้เจ้าของวัดก็มีแต่โอ้เพิ่น
อืมครับผม
หาเงินบ่ง่ายๆเนาะ
ครับผม
เป็นหน้าขอแต่เงิน
เออ
ก็ท่านเพิ่นไปเนาะเพิ่นบ่มีเนาะ
ครับผม
อืม
ใส่ปูปลาขาวมาสิ
ผู้ประขาวมา
มาเป็นว่าจังได๋ปูบัด
มาก็มาช่วงมัน5 ทุ่ม 6 ทุ่มนั่นแหละที่3เขากลับ
โอ้ตี 3เราต้องพากันกลับซะสิแกล้งอ่ะ
แม่น
แสดงว่าเพิ่นมานั่งเหรียญนะปูโดนเตะเรื่องนี้เนาะ
อืม
โดนเติบแล้ว
เพิ่นมาว่าจังได๋ปู
ว่าก็ว่าเอาเงินมาให้200เพิ่นเว้านั่น
โอ้
เอาเงินมา200
เอาเงินมาถวายปู
ถวาย
โอ้
มันบ่ทันได้เปิดเดิงแต่เขาเว้าว่า200นั่นล่ะบ่ได้เปิดเบิ่ง
ใส่ซองบ่ปูคือใส่หยังใส่ถาด
ใส่ซอง
ใส่ซองมา
ใส่ซองมา
ถวายปู200
แม่น
โอ้
ปูก็บ่ได้ถามเลยติว่าไปจังไดมาจังได
บ่แล้วเขาก็ว่าอยู่นี่ล่ะอยู่คู่น้องนี่ล่ะ
โอ้
โอ้อยู่คู่น้องมานำกันนั่น
เนี่ย
สองผัวเมียบ่
สองผัวเมีย
สองผัวเมีย
อืม มาจังไหนอยู่จังไหนกินจังไหนสิติปูคนมาถามไทย
เออเขาว่าโว้ยบ่ได้มาเบียดผู้ใดมาอยากมาสร้างมาแปลงเนาะ
ครับผมอืม
อืม
เขาก็ตัดไว้เลยอยู่
โอ
เออ
<laughs> มาท่านนายก
้อืมอืมอืม
เอาง่ายๆว่า ปูสิมาสั่งมาแปลงอยู่นี่บอกผู้เพิ่นไว้เพิ่นก็เลยมาให้โชค
อืม
แม่น
อืม
มาซอยสังคาสังกะสีพ่อ
อืม
จังหวะ
มันคา
แต่ว่าคนนั้น โดยมากก็ซื้อเองนะ
ตะปูบ่เหรอ
<laughs> มันบ่มาซอยหรอก
บอกได้อย่างเดียว
อื
แต่ซอยซื้อเองมีแต่บ่จะกันขูดรีดนะ
ม
ครับ
อืม
มีแต่ว่าเอา200ติปู
แม่น
ปูเห็นบ่บัดเห็นเงินบ่
บ่เห็นเลย บ่ได้เขาไปก้อนนะ
บ่ได้เปิด โอ
อืม้
มาว่าสองไรเปิดตลาด
โอ้
โอ้ถวายเงินละไปเลย
ไปเลย
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ย
เอาไว้นี่เราไปอาดลาดเลยพี่น้อง
อืม
มันนี่ปูก็เลย200เจ็ดปูมีตัวอย่างเพิ่มเติมบ่
บ่มี
บัดนี้เฮาจะตัดเป็นจังได๋ปูตัดเป็น020ได้บ่
แม่นนั่นแหละ
200 022ตัดอยู่นี่เนี่ยแล้วปูเนาะ
เท่านั้นก็จะหาเงินซื้อดินนั่น
อืม
เท่ารถขาวนะ
ครับ
ครับ
ดินสิมัน200,000เลยนะดินบ่แพงดอกอัน6 ไร่200,000
อืม
มันอยากไปตั้งสำนัก เองเลยละ
โอ้ครับผมอืม
อ๋อเฮาก็รักสมเฮาก็สร้างสมสร้างอยู่นี่แล้วปูเนาะ
มัน อัน
เฮาก็เฮ็ดก็สร้างอยู่นี่ล่ะ มันมาเด็ดมาอยู่หม่องใหม่เลยเด้
ครับ
แนวทางหางเดียวขอรอพี่น้อง
เม็ดเดียว
อืม
200ตัดสองตัวก็มีแค่20กับ00นั่นแหละ
แม่น
อ่า
เอาหาโชคหาหมานพี่น้อง FC หมดเลยแขกหมานของหลวงปู่เพิ่นนำหาจนเจอพี่น้อง
อ่า
FC ปู่นั่งกอง หาโชคหาหมานแต่ได้ปู่แล้วว่า สังกะสีมาซอยในเรื่อยแล้วว่า
อืม
พี่น้อง FC
อืม
พี่น้องรูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่น
เนี่ย
หาตัดออกมาแล้วก็สิได้แค่2ตัว
วันเหลือ
เห็นปะ
เออ
ตัดออกมาแล้วก็สิได้20กับ 00
มีแต่ 220กับ00นั่นแหละ
เป็นไปได้เบิดได้พี่น้อง
อื
เออ
FC ชั่วโมงเนี่ย
ม
ปู่นั่งกองผีผัวเมียออกมาบอกครับพี่ผม
อืม
เอาเงินมาถวาย200ถวายแล้วไปอาดหลาดได้แผ่นบ่บอกยังเล่นบ่ปู
แม่น
เปิดดาดหลาดเลยพี่น้อง
ก็บ่ได้ว่าสิกลับมาใหม่บ่ปู
เขาบ่วางเลยแล้วมันก็จิตมาจนละ
โอ
พี่น้องเนาะแคป
้ครับผม
แล้วโค้งสุดท้ายมาตามอีกเท่านึง
หน้าจอ
เอาครับพี่ครับผม
พี่น้องเด้อสำหรับปู่นั่ง
เนาะ
สำหรับแนวทาง
กองครับผม
โค้งสุดท้ายมาตามหลวงปู่อีกเท่านึงพี่น้อง FC
ของปู่นั่งกองเพิ่งเจอเป็นคลิปแรกครับพี่ครับผม
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ส่งมานำด้วยนะครับเด้อ